เพราะสหพันธ์กาแล็กติกส่งคุณไปยังโลก คุณมาถึงโลกตอนนี้ด้วยภารกิจที่ยิ่งใหญ่และมีเกียรติ เมื่อนานมาแล้วเสียงเรียกข้ามจักรวาลจากสหพันธ์กาแล็กติกผู้พิทักษ์สันติภาพ และพวกเขาเป็นตัวแทนของสันติภาพ อิสรภาพและเสรีภาพที่ชนะในกาแล็กซี่ที่ของเรา พวกเขาโทรศัพท์บอกว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกกำลังมีปัญหาและขอความช่วยเหลือจากสวรรค์ ใครพร้อมที่จะมาที่นั่นและอาสาที่จะช่วยเหลือระหว่างการเปลี่ยนแปลง และคุณยกแขนขึ้น และพูดว่าฉันกำลังจะไป โลกกำลังมีปัญหา อยากไปเด้ นี่เป็น เพราะคุณ เป็นความรักและแสงสว่าง การปลุกเสกบนโลกในฐานะมนุษย์เป็นทางเลือกเดียวที่จะช่วยโดยไม่ละเมิดเจตจำนงเสรีภาพของ มนุษยชาติ ดังนั้น ทุกยุคสมัยจึงมีผู้บุกเบิก ผู้เปิด และผู้ทรยศของมัน เมื่อเราเข้าสู่โลกใหม่ คุณคิดว่าใครคือผู้สร้าง และผู้สร้าง และนักคิด ผู้รักษา และ วิศวกรใหม่ของความจริงใหม่นี้ คุณเป็นผู้บุกเบิกเหล่านี้ของโลกใหม่ เพราะลึกๆแล้ว คุณมีเสียงเรียกนั้น คุณมีภารกิจ คุณมีรหัส และคุณมีโครงการ คุณปลุกเสกในอาณาจักรแห่งความมืดมิดเพื่อนำมาสู่ วิวัฒนาการของสติของมนุษย์ DNA ของคุณกำลังได้รับการอัปเดต ให้ทำงานได้อย่าง เต็มที่ด้วย 12 เส้น โครงสร้างทางกายภาพของคุณจะเปลี่ยนจาก โครงสร้างคาร์บอน ปัจจุบันของคุณเป็นผลึกนั้น นี่คือรูปแบบนางฟ้าที่แท้จริงของคุณ ตามที่พระเจ้าตั้งใจให้คุณเป็น ทำงานในยานพาหนะที่ร่างกายเบา สร้างจิตสำนึกของพระคริสต์ กุณฑาลินีคือจุดประกายแห่งจิตสำนึกของพระคริสต์ ที่มอบให้มนุษยชาติ เพื่อ ว่า หากวันหนึ่งตัดสินใจเข้าใกล้พระเจ้า พวกเขาจะมีความสามารถ การเสด็จกลับมาของพระคริสต์นั้น ทำให้คุณง่ายขึ้น ทางออกเดียวคือเข้ามา การตื่นรู้และการเข้าสู่กุณฑาลินีของคุณ คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการขึ้นสู่ 5D ของคุณ คุณอยู่ห่างจากความต้องการของคุณ เพียงหนึ่งความถี่สุขภาพ หนึ่งความถี่สุขภาพ ความร่ำรวย ความรัก และความสุขคือความถี่ เมื่อคุณมุ่งมั่นที่จะมีวินัย คุณจะควบคุมจิตใจของคุณ ยิ่งคุณมอบตัวเองให้กับการฝึกจิตวิญญาณที่มีส่วนร่วมมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งควบคุมได้มากขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณเชื่อฟังกฎจักรวาลนี้ จักรวาลจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณ คุณไม่ใช่ร่างนี้ คุณกำลังอยู่กับพลังที่จินตนาการไม่ได้ ซึ่งคุณจะไม่สามารถค้นพบได้ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ แต่คุณต้องฝึกฝนทางเทคโนโลยีที่คุณต้องเพื่อปลุกพลังของพระเจ้าภายในของคุณ หากคุณฝึกฝนเทคโนโลยีที่ถูกต้อง คุณสามารถปรับและเข้าถึงความเป็นจริงใดๆที่คุณต้องการแสดงออกมา ไม่เคยมีเวลาที่ทรงพลังมากกว่าตอนนี้ ถึงเวลาแล้วเริ่มต้นแล้วแรงกดดันจะลดลง สั่นสะเทือนจักรวาลและจักรวาลจะปิดทาง กุญแจถูกเก็บไว้ในตัวคุณ ปลุกกุณฑาลินีของคุณให้ตื่นขึ้น แล้วคุณจะก้าวข้ามขอบเขตและละครประจำวันสู่ความเป็นจริง ในมิติที่3ไปสู่ความสูงใหม่ แห่งการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณและความสงบภายใน เพื่อให้สำเร็จจงฝึกเทคโนโลยีกุณฑาลินี โดยการหายใจ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ขยับร่างกายให้ถูกต้อง เพื่อสร้างพลังงานที่สามารถปลุกสติ เปลี่ยนความถี่ของคุณได้ทันที วิธีที่มีวินัยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เชื่อมต่อคุณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระเจ้า และนำไปสู่การเติบโตส่วนบุคคล เมื่อคุณควบคุมพลังของคุณทารินี คุณตื่นตัวสู่ความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุด ของการดำรงอยู่เหนือพันธะของโลกธาตุ โลกวัตถุและสัมผัสกับความสมบูรณ์ของแก่นแท้ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ คุณไม่ได้อ่านสิ่งนี้โดยบังเอิญในตอนนี้ คุณเป็นหนึ่งในอาสาสมัครและถึงเวลาสำหรับการเปิดใจ เปิดใช้งานของคุณ เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮโอโรลาเลน เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก ครับผมขอบคุณบทความนะครับผมก็ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ